Only at HomePro ชุดสนามเหล็ก SPRING PEARLA ตอบโจทย์ทุกการใช้งานได้หลากหลายตามสไตล์ ผลิตจากเหล็กขัดผิวเรียบพ่นสี ทนทานต่อการเกิดสนิม เหมาะกับวางไว้ในสวนหรือระเบียงบ้าน เก้าอี้รองรับน้ำหนักได้ถึง 90 กิโลกรัม หาซื้อได้แล้วที่ HomePro เรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายตามสไตล์ ผลิตจากเหล็กขัดผิวเรียบพ่นสี ทนทานต่อการเกิดสนิม เหมาะกับวางไว้ในสวนหรือระเบียงบ้าน มีจุกพลาสติกรองกันลื่นที่ขา เก้าอี้รองรับน้ำหนักได้ถึง 90 กิโลกรัม โต๊ะ ความกว้าง 140 เซนติเมตร ความสูง 70 เซนติเมตร ความลึก 80 เซนติเมตร เก้าอี้ ความกว้าง 54 เซนติเมตร ความสูง 87 เซนติเมตร ความลึก 54 เซนติเมตร โต๊ะข้าง ความกว้าง 40 เซนติเมตร ความสูง 39 เซนติเมตร ความลึก 40 เซนติเมตร หาซื้อได้แล้วที่ HomePro เรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ